โดดไป โดดไป เออ ไปครับผม ขอคูณสิบเท่านั้นมา พี่วัว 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 คูณสิบต้องเกิดแล้วพี่วัว คูณสิบต้องเกิดแล้วพี่วัว คูณสิบจ้า คูณสิบ คูณสิบยังไงครับ คูณสิบยังไงครับ คูณสิบ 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 อื้อ เรียบร้อย คูณสิบจริง สวยครับ แต่เสียดายได้ตัวถูกไปหน่อย ได้ตัวถูกไปหน่อย แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เชี่ยผมตาลายผมคิดว่าเป็นซองเมื่อกี้ ได้มาหมื่นหนึ่งเป็นถุงทอง มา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 ส้มก็เอามาดิ คูณสิบ มาให้หมดครับผม คูณสิบ คูณสิบ คูณสิบครับผมยังไง อ่ะตุ้มทอง เฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้น โอ้โห ลีลาจังวะ กำขี้ดีกว่ากำตดใจเลย ถูกต้อง แปะแจกซอง เบ็ดห้าบาทเคยได้พันห้าทีเดียวเลิกเลย เบ็ดห้าเหรอครับ โอ้โห ไม่มานะ เฮ้ย เสียดายว่ะ ลองไปเบ็ดร้อยหน่อยแล้วกัน มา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 โดด โดด เฮ้ย เอาแล้ว วัวมัน วัวมันดีดหรือว่าไงวะคนดู วัวมันโดด มันดีด มันโดดขนาดนี้ มันดีดหรือว่ายังไง เอาแล้ว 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 คูณสิบต้องเกิดแล้วครับ คูณสิบเท่านั้น โห ลีลาจังแว้ ลีลาจังแว้ วัวจ๋า เฮ้ย โอ้โห ไม่หล่นสักที เร็วเร็วเร็ว ลุ้นฉี่จะลาดแล้วเนี่ย โอ้โห ตัวเดียวครับท่านผู้ชม ให้ตายเดอะโรบิน หน้ามันเคี้ยวอ่ะ ไอ้วัว ไอ้วัว หน้ามันเคี้ยวอ่ะ อ่ะโดดอีกแหละแน่จริงโดดเฮ้ยโดดว่ะเย็ดเคเอาเรื่องเอ้ยตัวเดียวก็ไม่ให้นะจะบ้ากะละมัง เฮ้ยแต่วัวถือว่ามาดีนะหน้าตามผมว่ามาดีกว่า ไอ้เต้าเต้าเสือเต้าหนูอีกนะ ยังไงโอ้โหไม่มาอีกแล้วโดดเก่งแต่ไม่มานะครับ เบ็ดสี่พันเลยพี่ยูจัดให้ผมดูก่อนดิเบ็ดสี่พันอะอุ้ยเรียบร้อยรางวัลก้อนโตสวยงามครับผมตุ้มทอง มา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  <laughs> จะบ้ากะละมังเบ็ดสี่พัน เฮ้ย โอ้โห โดดอีกแล้ว สวยงามครับ แต่นั่นแหละโดดแล้วมันไม่คูณสิบให้เลยนะ อะไรครับนี่ ได้เมื่อกี้แค่ช็อตเดียวเองยังไง มาหน่อย มาหน่อย คูณสิบช็อตนี้ เร็วๆๆผมจะหยุดเล่นแล้วเนี่ย หกหมื่นแล้วตอนนี้ยังไงครับ ยังไง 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 คูณสิบเท่านั้น ต้องแตกเท่านั้น ต้องแตกแล้ว ต้องแตกแล้ว ต้องแตกแล้วฮะ คนดู ต้องแตกแล้วครับ โอ้โห ไม่มานะ ไม่มาแหละ เชื่อผมสิ ผมไม่อยู่แค่หกหมื่นพอนะคนดูผมจะพักแล้ว ไม่ใช่อะไร จะพักแล้ว อ่ะ พักดีกว่า